สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน มาพบกับ teacher อรพินในสาระการเรียนรู้ รายวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดอ่านและระบายสีพยัญชนะ ยอหญิงและดอชฎาค่ะ และเราจะมาเรียนรู้สระกันนะคะเด็กๆ ลับสมอง เกมจับคู่ภาพกับพยัญชนะ ใครรู้บ้างเอ่ย ภาพนี้ตรงกับพยัญชนะตัวใด เฉลยค่ะ ดอชฎานั่นเอง เอ ภาพนี้ตรงกับพยัญชนะอะไรนะ เฉลย พยัญชนะบอใบไม้ค่ะ ภาพนี้ตรงกับพยัญชนะอะไรคะเด็กๆ เฉลย พยัญชนะนอเณรนั่นเอง วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดสมุดเล่มสีแดงวิชาภาษาไทยค่ะ เด็กๆหยิบมาแล้วเปิดไปที่หน้านี้ได้เลยค่ะ ภาระงานคือให้เด็กๆอ่านและระบายสี เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ยอหญิง อีกครั้งหนึ่งค่ะ ยอหญิง ให้เด็กๆหยิบสีที่ชอบระบายสีพยัญชนะยอหญิง และภาพผู้หญิงให้สวยงามนะคะ มาดูส่วนที่2กันต่อนะคะเด็กๆ ภาระงานคือจงอ่านและระบายสี เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ดอชฎา อีกครั้งหนึ่งนะคะ ดอชฎา ให้เด็กๆเลือกสีที่ชอบ ระบายสีพยัญชนะดอชฎา และภาพชฎาให้สวยงามค่ะ ทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว เราไปอ่านทบทวนรูปสระกันต่อนะคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ Let's go เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ สระอะ สระอะ มีสองหัว สระอา สระอา เหมือนไม้เท้า สระอิ สระอิ ไม่มีขีด สระอี สระอี มีหนึ่งขีด สระอือ สระอือ มีสองขีด สระอึ สระอึ มีวงกลม สระอุ สระอุ มีหนึ่งขา สระอู สระอู มีสองขา เด็กๆ เริ่มจำกันได้บ้างหรือยังคะ เก่งมากค่ะ แล้วอย่าลืมหมั่นทบทวนบ่อยๆ นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ